ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ประเทศไต้หวันกัน เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง ไปดูซิ ว่าเที่ยวบินของเราเนี่ยที่บินอะไร เที่ยวบินอะไรนะ
ไทยไลออนแอร์
thailionair เที่ยวบิน SL อะไรสักอย่างเนี่ยแหละจะไปดูกัน ไหนว่า
ไทยไลออนแอร์
เดี๋ยวแป๊บนึง
L396
ไหนไปดูซิ
เรารอเช็คอินที่
อันไหนเอ่ย
8
SL 396รอเช็คอินที่แถวที่8แถวที่8มี2ฝั่งนะ นู่นฝั่งนู้น กับฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้อย่าไปนะ ฝั่งนี้ไปบุมไบ เราเลยคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนู้นมากกว่า เดี๋ยวไปรอตรงนู้นดีกว่า น่าจะเป็นแถวนี้นะโล่งเชีย เดี๋ยวรอให้เคาน์เตอร์เปิดก่อนแล้วกัน bye bye กล้องหน่อยสิ
สองทุ่มครึ่ง
เครื่องขึ้น 20.35 ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเถาหยวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหอากาศที่นี่โคตรเย็นเลย เราใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมง25นาทีตอนนี้ ที่สนามบินเถาหยวนไต้หวันนะ ตี 1:35 เฮ้ย ตี 1:15 ห่างจากกรุงเทพชั่วโมงหนึ่งโอ้ เขาแจก ATK ด้วย Thank you นี่ได้ ATK ด้วย มีกี่ test เนี่ย ไม่รู้สิ เห็นเขาบอกมี4 test ในนี้ อันนี้สมาชิกเรา แก๊ง <laughs> ถืออะไรกิน เดี๋ยวไปตรวจคนเข้าเมืองก่อน ที่นี่ใช้อะไรอะ ไปทางไหนไปทางไหน อ๋อ ยังไม่ถึง นี่อันนี้ซื้อซิมได้นะตรงเนี้ย ใช่ไหม เดี๋ยวเราไปข้างนอกก็ได้ ใช่ใช่เดี๋ยวค่อยกดตังค์ข้างนอก ตอนนี้เราไม่ได้แลกตังค์มา เดี๋ยวค่อย วัดดวงข้างนอก เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอก เราผ่าน Immigration มาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าก่อน ของเราอยู่ที่ไหนนะ SL 396เป็นแถวที่ 4 เป็นสายพานที่ 4 ไป เรากรอกตม.ออนไลน์มาก็เลยใช้เวลาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไม่ต้องมาเขียนที่นี่ด้วย อากาศที่นี่ประมาณกี่องศา
เดี๋ยวดูก่อนนะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสอง
9 องศา
9 องศา ตีสอง 9 องศา หนาวมากค่ะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้หนาวจาก หลังจากที่เรารับกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปรับ Pocket Wi-Fi ที่สนามบินเถาหยวน Terminal 1กัน ผมจองมาจากคุก ไปดูซิว่าเคาน์เตอร์ Pocket Wi-Fi ที่สนามบินเถาหยวนเปิดกี่โมง แค่นี้ก่อน